ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เดี๋ยววันนี้นะครับ
จะไปนครนายก
โอ้พี่เปาไปเดี๋ยววันนี้นะครับ ไปส่งพี่เปาที่โรงเรียนก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวแวะไปส่งงานนะครับ ที่ปากช่องครับ ก็เลยไปไหนแม่นครนายกนะครับ วันนี้สักคืนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าบ้านนะครับ ส่วนพี่เปาครับ
ไปเรียน
อดครับผมทริปนี้ครับพี่เปาไม่ได้ไปด้วยครับเพราะว่าพี่เปาติดเรียนครับผม
บายบายพี่เปา
ครับผมไปครับเดี๋ยวไปส่งพี่เปาก่อนแล้วก็เดินทางกันครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คอินนะครับ ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับ คุณแม่ก็พามาที่ธารนำ้ริเวอร์ครับ ผมนครนายกครับผมไปแล้วครับ คุณแม่ที่นี่นะครับ เช็คอินนะครับ บ่าย 2 โมงนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวภายในห้องพักครับผม ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวภายในห้องพักนะครับ วันนี้นะครับ คุณแม่ก็ จองมาเป็นนะครับ VP 2นะครับ นี่เลยครับ ห้องจะอยู่ด้านหน้านะครับ ห้องที่2นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ คุณแม่เขา เป็นคนจอง แต่ผมเป็นคนจ่ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ มาแบบไหนเนาะ โอ้ บอกเลยว่า สวยมากๆครับผม สำหรับห้องนี้ครับ VP2 นะครับ ก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงสองท่านนะครับ นี่เลยครับโอ้โห เปิดมา แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับผม ก็ภายในห้องพักนะครับ ก็จะมีทีวีตู้เย็นนะครับครบเลย กระติกน้ำร้อนมีให้เรานะครับ นี่ แล้วก็มีชามีกาแฟนะครับ บอกเลยผมบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องน้ำครับ เขาจะแยกสัดส่วนโอ้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างอาบน้ำในห้องอีกหนึ่งอันนะครับ นี่เลย นะครับ ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ เป็นที่อาบน้ำนะครับ นี่แยกเลยครับผม แยกเปียกแยกแห้งเลยครับ เช็คน้ำหน่อยน้ำแรงไหมเนาะ โอเคครับผม แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมีแก้วให้เราเพิ่มอีกนะครับนี่ อีก2ใบ ไปดูภายในห้องน้ำกันครับ โหขนาดในห้องน้ำไม่มีกลิ่นเลยครับ ห้องน้ำหอมมากเลยครับกลิ่นแบบสะอาดเลยเนี่ย ถ่ายให้ดูเลยครับเป็นชักโครกใหญ่นะครับ ไม่มีกลิ่นเลยครับ โอเคมากเลยครับผมสำหรับห้องน้ำที่นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับด้านหน้านะครับโอ้ เดี๋ยวผมหาทางลงแป๊บนึงนะ เขาลงทางไหนอะ โอ้สงสัยต้องเดินอ้อมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีสระว่ายน้ำด้านหน้า ให้เรานะครับ นี่ลงได้เลย โอ้ยคิดถึงพี่เปาเลยผมไม่ได้พี่เปาไม่ได้มาด้วย เนี่ยครับแล้วก็เป็นที่นั่งชิลครับสองคน นี่ครับแล้วก็จะเป็นด้านหน้าจะเป็นหาด บรรยากาศที่นี่ถือว่าดีมากๆครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหน้านะครับด้านหน้าห้องพัก นะครับไปครับ สำหรับหน้าห้องพักของเรานะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับก็จะมีเป็ด นะครับให้เราก็หงนะครับเป็นห่วงยางนะครับให้เราเล่นนะครับ เล่นๆกันหน่อยก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะแตกของเขาครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดู หาดด้านฝั่งนู้นกันครับ ฝั่งหน้าที่พักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างเท้านะครับให้ นะครับ คุณแม่ไปแล้วนู่นครับ นี่ครับก็จะมีที่นั่งให้ของเรา นะครับ หน้าบ้าน นี่นะครับบรรยากาศครับวันนี้เป็นวันธรรมดาใช่ไหมแม่น้ำไม่เขาไม่ปล่อยน้ำเนาะ น้ำก็เลยไม่ค่อยเยอะครับ นี่เลยครับ
นู่นสันเขื่อน
รีสอร์ทของเรานะครับ ก็ จะมองเห็นสันเขื่อนนะครับ ของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสองคลอง แล้วก็มาบรรจบกันนะครับ นี่เลยครับ มีคลองน้ำฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็เป็นคลองฝั่งนี้ ก็ พี่ๆมาเล่นนะครับ ก็ใส่รองเท้าหรือไม่ก็ใส่รองเท้าดำน้ำ มาเล่นก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่า หินเชิงเยอะ นะครับ นี่ คนนี้เลยครับผม มีชิงช้าหน้าบ้านนะครับ ไปแม่เล่นน้ำ ไป สำหรับกับข้าวของเรามื้อนี้นะครับ เราก็สั่งนะครับจากที่พักนะครับ แล้วก็ไปเดินเล่นตลาดนัดนะครับ ก็ได้กับข้าวมานี่เลยครับ นี่นะครับ ก็กินข้าวกันครับ มื้อเย็นครับ ผมขาดแต่พี่เปาคนเดียวนะครับ วันนี้คุณแม่เป็นยังไงครับ ผมเล่นน้ำ
หนาวอยู่ฝนตก
ครับ ก็หลังจากเล่นน้ำได้สักแป๊บนึงครับ ผมพี่ นี่เลยครับ ฝนมาแล้วฝนตกไปสักพักหนึ่งแล้วครับ ผมนี่ครับ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ฝั่งโน้นสีออกขุ่นๆหน่อยนึง ฝั่งนี้ก็ใสๆครับ นี่ครับ ผมกับบรรยากาศครับ ธารริเวอร์นะครับ นครนายกนะครับ ห้องที่เราอยู่นะครับ VIP 2ใช่ไหมแม่ ใช่ครับ ผมไปครับเรากินข้าวกันครับ ครับไปกันครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวต้มนะครับรอบ สองทุ่มครึ่ง นะครับจนถึง สี่ทุ่มเท่าไหร่แม่ ประมาณถึง สี่ทุ่มนะครับที่นี่นะครับก็จะมี จะเป็นข้าวต้มตอนรอบดึกครับผม
รวมในราคาห้อง
ก็รวมในราคาห้องด้วยนะครับก็หลังจากเล่นน้ำกันเหนื่อยๆครับผมหรือว่ากินข้าวแล้ว หิวอีกรอบ ไปกันครับเดี๋ยวพาไปดูครับผมว่าจะมีอะไรกินกันบ้างครับไปกันครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผมก็ห้องอาหารนะก็อยู่ใกล้ๆห้องพักของเราเลยครับ ไปดูกันว่า อาหารรอบดึกที่นี่จะมีอะไรกิน ถูกใจคุณแม่เขาเลย กับข้าวที่นี่รอบดึกนะครับก็จะมีซาลาเปานะครับ ซาลาเปาแล้วก็นี่เลยครับ ปลาท่องโขครับผม อันนี้จะเป็น น้ำเต้าหู้ ร้อนๆเลยครับ นี่ครับแล้วก็เป็นนี่ อันนี้เป็นอะไรแม่
ข้าวหลามใส่น้ำ อันนี้ข้าวต้ม
อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ นี่ อันนี้อะไรคุณแม่
เหมือนกัน
ข้าวต้มเหมือนกันนี่ครับชุดข้าวต้ม แล้วก็มีเครื่องปรุงให้
เขาบอกว่าปลาท่องโกอร่อย
เรานะครับ ครับผม
เขาบอกว่าที่
เขาบอกว่าที่นี่นะครับปลาทังโกอร่อย นี่เลย ไปนะครับเดี๋ยว เราไปกินข้าวกันดีกว่าครับผมข้าวต้มรอบดึกกันครับผม
ข้าวต้มทะเล
นี่ครับผมโทรหาพี่เปาแล้วคิดถึงพี่เปา
นะ เหรอ
พี่เปาอดมา
แล้วกิน
ที่ไหน
แล้วกินข้าวกับอะไรเมื่อเย็น
โอ้ย โอเคเดี๋ยวพ่อกินกับแม่กินข้าวก่อนเด้อ
เหรอ แล้วหนูอยู่กับใคร ตามมา
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับผมนี่คูปองของเราครับผม ก็บรรยากาศตอนเช้าครับวันนี้ ฝนตกโอ้ย ทั้งคืนเลยครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายอาหารที่ นี่ครับว่าจะมีอะไรกินบ้างครับไปครับ
ใช่
ครับสำหรับเปิดเข้ามานะครับที่นี่นะครับนี่เลยครับเจอบาร์น้ำก่อนเลยครับ ครับผม ก็เข้ามาต่อไปก็จะเป็น กาแฟครับผมเครื่องกาแฟ ทำกาแฟนะครับนี่ครับแล้วก็เป็นพวกขนมปัง นะครับเยี่ยมต่างๆนะครับโอวัลตินกาแฟ นะครับ ขนมปังปิ้งนะครับ นี่เลยครับแล้วก็มุมของเด็กๆครับผม ซีเรียลครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น ของหวานนะครับผม นี่ครับเค้กชิ้นน่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นของหวาน นะครับ เป็นผลไม้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ ผมไม่รู้มันลูกชื่อว่าลูกอะไรนะครับจำไม่ได้ มันครับต่อมานะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ คุณแม่มีข้าวต้มอะไรบ้างครับ
ข้าวต้มกุ้ย
มีข้าวต้มกุยนะครับ
ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มไก่
แล้วก็เป็นข้าวต้มไก่นะครับ
แล้วก็เป็นเครื่อง
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นเครื่องข้าวต้มเลยครับ ผมจุกๆเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่
ครับผม
ชอบเรา
นี่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มนะครับ
ยำไชโป๊
ยำไชโป๊ปลาแห้ง ปลาแห้งทอดนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เขาจัดไว้ดีมากๆเลยครับ ส่วนโซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวนะครับ
อันนี้เป็นน้ำซุป
อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ไม่ไม่ใช่
อะไรอะน้ำอ๋อแกงจืด
แกงจืด
แล้วก็ต่อมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นข้าวผัดนี่เลยครับ เยอะมากๆข้าวผัดครับ นี่ กินแก้มกับแตงครับผมกับหอม แล้วก็ข้าวสวยครับ อันนี้จะเป็นข้าวสวย นะครับ เปิดนั่นแหละกดมันก็ขึ้น อันนี้จะเป็นข้าวสวย อันนี้จะเป็น
เส้นหมี่ไก่
เส้นหมี่ไก่ฉีกนะครับ แล้วก็ผัดผัก นะครับ แล้วก็แกงพะแนง นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยนะครับ นี่เลยสปาเกตตี้ครับผม กับข้าวที่นี่ถือว่าหลากหลายนะครับ อ่ะแล้วส่วนฝั่งนี้นะครับ คุณแม่มีอะไรครับ
สลัดไส้กรอกไข่ดาว
นี่นะครับ ก็จะเป็นไข่ดาวนะครับ แล้วก็ไส้กรอกเลยครับร้อนๆเลยนะครับ ครับ แล้วก็เป็นบาร์ของสลัดนะครับ มีซอสต่างๆนะครับ นี่เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผม แล้วก็เก็บของกลับบ้านกันครับ เพราะวันนี้ติดลูกค้า ไปครับ ครับทริปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราได้ทำคลิปต่อไปครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อโปรดติดตามกันต่อไปครับ ผมก็ยังไงก็ฝากนะครับ ที่พักนะครับ
นครนายก
นครนายก
ธารนำ้ริเวอร์
ครับผมธารนำ้ริเวอร์นะครับนครนายกนะครับ ก็ถามว่า10เต็ม10แม่หักไหม ผมว่าดีนะ
ไม่
ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งอาหารเย็นอาหารเช้าบรรยากาศ แต่เสียอย่างเดียวนิดนึง
ห้องพัก
มาผิดวันเขาไม่ได้ปล่อยน้ำครับผม น้ำก็เลยไม่ค่อยเยอะ ส่วนที่พักสะอาดห้องหอมกิน ไม่มีดีมากครับผมไปกันครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านไปรับพี่เปาไปที่โรงเรียนกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ